ที่เห็นลำเลียงอาหารอยู่ตรงนี้เป็นอาหารแล้วก็วัตถุทานที่เราจะนำไป ให้พี่น้องที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอ กระบินบุรีซึ่งเป็นสถานที่น้ำท่วมเป็นอย่างมากเราจะเห็นญาติโยมช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือลูกๆก็นั่งดูยืนดูแต่แม่กับพ่อกำลังทำงาน ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเราได้รถทหาร2 คันทั้งพลขับด้วยมาร่วมและก็ยังมีรถ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์52และรถตามขบวนของพี่น้องศรัทธาธรรมโดยการนำทีมของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์พระครูดมรานุวัฒน์และก็ทีมงานธรรมกาลิโกญาติธรรมพุทธบริษัท และก็เครือข่ายพี่น้องญาติธรรมตอนนี้ก็มีพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์พระครูประภากรโสภิตท่านพระอาจารย์สุพิษรกิตธรรมโมท่านพระอาจารย์พระครูปริยัติภัทราภรณ์กำลังสนทนาพี่น้องอยู่ทางสถานีวิทยุอยู่ในขณะนี้รายงานสดให้รับทราบแล้วก็รู้ถึงสถานะในเหตุการณ์ปัจจุบันเราจะเดินทางในวันนี้คือวันที่ 22 ตุลาคมพุทธศักราช 2500 เท่าไหร่นะ500 เท่าไหร่56สิครับแหมลืมมาถอยหลังปีแล้วเนี่ย56ซึ่งเป็น วันที่เราจะได้ไปทำบุญใหญ่แล้วก็ได้เป็นเจ้าภาพกฐินวิ่งภาษาไทยเรียกว่ากฐินโจรกฐิน คนอีสานเรียกว่ากฐินแลน กฐินเป้าก็ถูกโจมเข้าไปแล้วก็ได้ทำบุญสุนทานอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวตอนนี้ก็เกือบจะสมบูรณ์ 100% แล้วเพราะเหลือนิดหน่อยก็จะขึ้นสู่รถแล้วก็เราจะมีรถนำขบวนซึ่งได้รับสนับสนุนจากกองทัพบกเลย ซึ่งกองทัพน้ำเลยไม่มี กองทัพอากาศเลยก็คงจะไม่มี ซึ่งถือว่า ส่วนใหญ่แล้วนะเรามีโอกาสที่จะนะเดินทางผ่าน จังหวัดที่เดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นสถานที่ประสบเคราะห์กรรมทางภัยธรรมชาติคืออะไรนะภัยธรรมชาติอะไรน้ำท่วมหรือไฟไหม้น้ำท่วมน้ำท่วมเป็นสิ่งสำคัญนะเราก็จะทำให้พี่น้องเยียวยาด้วยนะวัตถุที่เรามอบให้ไม่ว่าจะเป็นพริกเกลือเกลือปลาร้าปลาแดกปลาร้าปลาจอมนะวัตถุทานมาม่าปลากระป๋องหรือจะเป็นข้าวสุกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เสื้อผ้าในบางส่วนที่ทำได้และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำนี่มีทั้งน้ำภายนอกและน้ำภายในน้ำภายนอกก็คือน้ำที่ดื่มส่วนน้ำภายในก็คือน้ำใจซึ่งคนไทยเลยเดี๋ยวพี่น้องชาวจังหวัดเลยญาติธรรมได้ไปร่วมนะช่วยเหลือกันพี่น้องชาวปราจีนบุรีซึ่งถือว่าค่ำคืนที่จะเดินทางแล้วไป23สว่างที่ นะปราจีนบุรีแล้วก็จะแจกของไปถึงมือเอาให้ถึงมือไปถึงที่ถึงมือแล้วก็จะนอนพักค้างคืนอีกหนึ่งคืน24เช้าก็เดินทางกลับโดยปลอดภัยนั้นก็คือเส้นทางที่เราเดินฉะนั้นเราขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ส่งแรงใจปัจจัย
ยกของดูของก่อนดู
ซึ่งตอนนี้ขบวนก็คงจะเพียบพร้อมก็จะ
ดู ของข้าวจี่เด้อดูด้วย
ฝากไว้ก่อนว่าขอให้ท่านญาติโยมมีความสุขทุกสถานประการทุกเมื่อด้วยความยินดียิ่งสวัสดีครับ
ทำไมใส่หม้อกันอ่ะไอ้จรัน อะไรนะอะไรจรัน ทำไมใส่กระ
ว่าเจริญพรว่ายังไงว่าดังๆหน่อยคุณโยม
บอกว่าหนูเอา200ได้บ่
โอ้ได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 ้
เดี๋ยว ถ้าหนูเหลือหนูเอาไปคืน
ได้น้องน้อยจากเยอรมัน200 บาทเนาะ
500
โอ้500เนาะโอ้500 บาทสาธุได้ได้เดี๋ยวพระอาจารย์บอกให้ก่อนก็แล้วกัน
ค่ะขอบคุณอาจารย์เลยค่ะ
สาธุสาธุ
โอ้ยิ่งกว่าโทรศัพท์มือถือนะพระอาจารย์ให้บริการออกให้ก่อน
ครับ ก็คือเป็นสะพานแล้วหนึ่งครับอาจารย์
ครับผม
ก็
คุณโยมโทรได้ตลอดนะไม่ต้องเกรงใจอาตมาทั้งสองรูปสนทนากันอยู่หรือว่าพูดเรื่องอะไรก็ตามแต่เพราะจุดมุ่งหมายในตอนนี้นะเราต้องการที่จะทำกฐินวิ่ง
ครับ
นะก็คือกฐินที่จะจรไปทอดถวายที่วัดที่ท่านได้รับความเดือดร้อน
ครับ
นะและก็กฐินในพื้นที่ของท่านในถูกยกเลิกไป
ครับ
นะเพื่อรักษาธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ด้วย
ครับ
นะและก็การทำบุญกฐินเนี่ยเรียกว่าทำบุญได้แค่ปีเดียวครั้งเดียว
ครับ
นะและก็ถือว่ารักษาธรรมวินัยและก็ช่วยอนุเคราะห์วัดวาอารามที่โดนน้ำท่วมในครั้งนี้
นี่สำคัญครับ ครับ
นะครับผมก็ถือว่าได้บุญหลายๆส่วนงั้นคุณโยมอยากจะร่วมกฐินกันในครั้งนี้ก็โทรเข้ามากันได้เลย
ครับ ครับ
อาจจะ รับสายโทรศัพท์นะพระอาจารย์
เจริญพร
ค่ะถ้าหนูเป็นพ่อค่ะอาจารย์
อ่า
ถ้าอยากถามว่าอันถ้าหนูไปนอนละเมออยู่วัดเรา หมายความว่าจังไดค่ะ
อ๋อไปนอนละเมออยู่วัดแล้วหมายความว่าจังไดมันบ่
ค่ะ
ก็แปลลืมไหว้พระ ต้องไหว้พระตั้งใจดีๆเอาไหว้อยู่แล้วบ่ต้องกำหนดจิตดีๆมันเถอะ
หนูไหวอยู่แล้วค่ะ
ละเมอ
แม่นค่ะ หอดวัดพระ พระสงฆ์รูปหนึ่งเว้ามาเว้าจั่งใดแต่บ่รู้เรา
อืม